夕阳将桐叶，送客枫叶荻花秋，瑟瑟诸人下马客在船。置酒与鹦鹉，管弦醉不成还残。江别别是茫茫江浸月。忽闻水上琵琶声，众人望归客不返。循声安问弹着谁？琵琶声停于止。一船相亲遥相见，天桥会灯重开颜。千呼万唤始出来，犹抱琵琶半遮面。
ข้ามเวลามารักเธอ อี พี เจ็ด ตอนข้าเลือกเจ้าเว่ยอิง คนทั้งสองออกจากโรงเตี๊ยม เว่ยอิง หวังจะไปคนละทางกับว่างจี แต่ว่างจีกลับเดินตามเว่ยอิงไปทุกทาง ไม่ว่าเว่ยอิงจะก้าวไปทางใด ก็จะมีว่างจีคอยตามติด นี่ว่างจี ว่างจียืนนิ่ง เขาไม่พูดอะไรไม่แสดงอาการอะไรออกมาเลย เฮ้ย เจ้าเนี่ยนะ เว่ยอิงถอนหายใจ เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับคนตรงหน้าดี วังจี ข้าว่าเจ้ารีบกลับกูซูไปซะเถอะนะ อย่ามาตามข้าแบบนี้เลย กลับไม่ได้แล้ว เหตุใดถึงกลับไม่ได้กันล่ะ เจ้าอย่ามาหาเรื่องอ้างอันใดอีกเลย กลับไปเสียเถอะนะ ข้าขอร้องละ ข้าไม่อยากเป็นเซียนตู จบคำว่างจี เว่ยอิงก็เงียบไป เว่ยอิงมองว่างจีด้วยความเข้าใจ เขารู้ดีว่าว่างจีกำลังคิดอะไรอยู่ หากว่างจีได้ขึ้นเป็นเซียนตู ก็ไม่มีทางที่จะได้เคียงข้างกัน เพราะเหตุนี้ เว่ยอิงจึงอยากตัดไฟเสียแต่ต้นลม แต่จ้านจ้านดันเข้ามาอยู่ในร่างของเขา ทำให้เหตุการณ์กลับตาลปัตร และนี่คือสาเหตุที่เว่ยอิงพยายามแสดงออกว่ารังเกียจว่างจี ทั้งที่ในใจก็ต้องการเคียงข้างว่างจีเช่นกัน หากคนรักต้องมาแปดเปื้อนเพราะตน เขาคงทนไม่ได้เป็นแน่ เว่ยอิงนั่งพิงต้นไม้บรรเลงเพลงขลุ่ยอย่างไพเราะ สายลมเย็นอ่อนๆพัดมาเบาๆ ผมยาวสลวยผิวไหวช่างเป็นบุรุษที่มีรูปงามเหมือนดั่งว่าเป็นสตรี เดินทางมาไกลว่างจีคงเหนื่อย ยามนี้จึงพิงต้นไม้งีบหลับไปที่ต้นไม้ถัดไปจากเว่ยอิง เว่ยอิงหันมองว่างจีดวงตาดูเศร้าสร้อย ขลุ่ยในมือค่อยๆเลือนหายไป เว่ยอิงคงเก็บมันไปแล้ว เว่ยอิงค่อยๆขยับกายตนเข้ามาใกล้ว่างจีด้วยความเบาที่สุด เขาจ้องใบหน้าว่างจีอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยลา วังจี เจ้าควรไปตามทางของเจ้า อย่ามาคอยตามข้าเช่นนี้เลย เจ้ามีหน้าที่ที่ต้องทำ ส่วนข้าก็คงจะต้องเดินไปตามทางของข้า วังจี ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกเช่นไรกับข้า แต่ข้าไม่อาจทนเห็นชื่อเสียงของเจ้าที่สั่งสมมาทั้งชีวิตต้องมาแปดเปื้อนเพราะข้า เฮ้ย ขอให้เจ้ามีความสุขนะวังจี เว่ยอิงยิ้มอ่อนๆให้กับคนที่ยังหลับอยู่ ก่อนที่จะค่อยๆโน้มตัวลงและแนบชิดริมฝีปากตนเข้ากับปากของว่างจี แต่เว่ยอิงทำแค่เพียงแนบปากไว้สักครู่ ก่อนที่จะถอยออกมา เว่ยอิงเดินจูงลาหายลับไปจากว่างจี ว่างจีลืมตาตื่นและมองไปยังเบื้องหน้าตน เมื่อครู่เขาหาได้หลับไม่ เขาได้ยินและรับรู้ถึงการกระทำของเว่ยอิงทั้งหมด เจ้าคิดเช่นไรกับข้ากันแน่ ว่างจีแปลกใจยิ่ง เว่ยอิงเอาแต่ผลักไสเขาไม่ชอบขี้หน้าเขา กลับก้มลงจูบเขา ทำแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร วังจีไม่รีรอ รีบลุกเดินตามเว่ยอิงไป เขาตามมาทันและเดินตามอย่างเบาเท้าที่สุด แต่เว่ยอิงก็รับรู้ได้อยู่ดีว่ามีคนอยู่ด้านหลัง ดวงตาใส มีน้ำไหลลงมา ค่อยๆเหล่มองไปทางด้านหลัง พร้อมกับใบหน้าที่หันตาม วังจี นี่เจ้า เว่ยอิง ข้าจะตามข้ามาทำไม ยายไม่กลับกูซู ข้าอุตส่าห์หาทางคอยหนีเจ้า แต่เจ้าก็ยังคอยตามข้าอีก เจ้านี่ยังไงนะ รู้ว่าข้าแอบหนีเจ้า แล้วยังจะกล้าตามมาอีก รีบไปให้พ้นข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ มิเช่นนั้นข้าจะไม่ทนกับเจ้าแล้ว เว่ยอิง ข้าไม่อยากเป็นเซียนตู วังจี ยายเจ้าต้องทำตัวเป็นเด็ก เจ้าก็รู้ว่าเจ้าไม่เป็นเซียนตูไม่ได้ แม้เจ้าไม่อยากเป็น ก็ต้องเป็นอยู่ดี ไม่เป็นได้ เพียงแค่ข้าไม่กลับไป ข้าก็ไม่ต้องเป็นเซียนตู วังจี ทำไมเจ้าถึงได้พูดยากนักนะ ให้ข้าเลือกเจ้า อย่าปฏิเสธข้า วังจีมองเว่ยอิงด้วยแววตาที่ขอร้อง เว่ยอิงยืนนิ่ง เขามองเข้ามาในดวงตาของวังจี และรับรู้ได้ถึงความทรมาน วังจี หากเจ้ายังดื้อดึงอยู่เช่นนี้ เว่ยอิงพูดยังไม่ทันจบ วังจีก็รีบพูดแทรกขึ้น ข้าเลือกเจ้า เว่ยอิง ข้าไม่ได้ต้องการตำแหน่งเซียนตู ข้าแค่ต้องการเจ้า ก้อนเนื้อบนอกข้างซ้ายของเว่ยอิงเต้นรัว ยายคนตรงหน้าถึงทำให้เขาใจเต้นได้ถึงเพียงนี้ วังจี เจ้ารู้หรือไม่ ว่าสิ่งที่เจ้าเลือกอาจจะทำให้เจ้าเสียใจได้ในภายหลัง เจ้าเองก็เสียใจ เสียใจอะไรข้าเปล่านะ เช่นนั้นยายเจ้าถึงมีน้ำตา เว่ยอิงเอามือลูบดูที่แก้ม และเห็นว่ามีคราบน้ำตาอยู่จริง ไม่รู้เหมือนกันว่าตนเองร้องไห้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เขาก็ร้องไห้ออกมาจริงๆ อย่างที่อีกคนพูด อ๋อ เออ คือนี่มัน เออ ข้าไม่ได้ร้องนะ เช่นนั้นหรือ เออ ก็ได้ ข้าร้องก็ได้ แล้วยังไงอะ ข้าว่าเจ้าไม่ควรเอามาอ้างนะ จะรีบกลับกุซูไปเถอะน่า ข้าจะไปกับเจ้า วังจี เว่ยอิงเหนื่อยกับวังจีจริงๆ ทำไมดื้ออย่างนี้นะ วังจีรีบเดินนำหน้าเว่ยอิงไปก่อน โดยไม่สนใจที่จะต่อล้อต่อเถียงกับร่างบางอีกต่อไป นี่วังจี นั่นเจ้าจะไปไหน ไปกับเจ้า เว่ยอิงเห็นว่าวังจีเดินนำไป เขาจึงคิดใช้อุบายแอบหันหลังกลับเพื่อเดินไปอีกทาง ไปเร็วสิเจ้าลา รีบเดินเร็วเข้า เว่ยอิงกระซิบบอกเจ้าลาน้อย แต่ก้าวเท้าเดินไปได้เพียงแค่ไม่กี่ก้าว วังจีก็ใช้พลังปราณของตนเหาะเหินมาคว้าเว่ยอิงไว้ เว่ยอิง เจ้าไปผิดทาง พูดจบก็กระชากตัวเว่ยอิงไป อะเออวังจี สุดท้ายเว่ยอิงก็หนีวังจีไม่พ้น เว่ยอิงขี่ลา โดยมีวังจีคอยจูงลาให้ เว่ยอิงลอบมองวังจีอยู่เป็นระยะ ภายในใจก็คิดไปต่างๆนานา และที่สำคัญคือเรื่องระหว่างตัวเขากับวังจี ความคิดภายในใจของเว่ยอิง ข้าจะอยู่ข้างกายเจ้าได้จริงหรือ เหตุใดเจ้าถึงได้ละทิ้งทุกอย่างเพื่อข้า มันคุ้มแล้วหรือที่เลือกทำเช่นนี้ ข้าเป็นเพียงคนต่ำต้อย คนสูงส่งเช่นเจ้ายายจึงเลือกข้า น้ำตาเว่ยอิงค่อยๆไหลลงข้างแก้ม เขามองว่างจีและร้องไห้ แต่เมื่อรู้ตัวก็รีบสูดน้ำมูกเช็ดน้ำตา วังจีหันมามองเพราะได้ยินเสียงสูดน้ำมูก เขาตกใจหยุดเดินและขยับเข้ามาใกล้ร่างบางอย่างเป็นห่วง เว่ยอิงเจ้าเป็นอะไร ข้าไม่ได้เป็นอะไร ดวงตาคมจ้องมองใบหน้าหวานด้วยความไม่เข้าใจ เขารู้ว่าอีกคนโกหก แต่เขาก็ไม่อยากถามอะไรต่อ จึงได้แต่ยืนเงียบไป พวกเราไปกันเถอะ ข้าเริ่มหิวอีกแล้ว ข้างหน้าคงจะมีหมู่บ้านพอที่จะหาอะไรกินได้ พูดจบเว่ยอิงก็ลงจากลาและเดินนำไป วังจีแปลกใจแต่ก็รีบจูงลาเดินตามเช่นกัน ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าสว่างไสว มีบุรุษสองคนนั่งอยู่บนหลังคาโรงเตี๊ยม คืนนี้ท้องฟ้าสว่างยิ่งนักช่างสวยงามดีแท้ วังจีเจ้าชอบหรือไม่เจ้าว่าคืนนี้ท้องฟ้าเป็นเช่นไร ชอบ ข้าชอบเจ้า เว่ยอิงค่อยๆหันมามองวังจี วังจีมองเว่ยอิงอยู่นานแต่เว่ยอิงทำเป็นไม่สนใจและเอ่ยถามเรื่องท้องฟ้า แต่ใครจะคิดว่าวังจีจะบอกชอบกันแบบนี้ เออ วังจีคือว่าข้า เจ้าชอบข้าหรือไม่ วังจีชิงถามก่อนที่เว่ยอิงจะพูด วังจี คือว่าข้าก็ ข้าก็คือคือข้าเองก็ ท่าทีของเว่ยอิงได้บอกให้วังจีได้รับรู้แล้ว วังจีจึงไม่รอช้าที่จะรุดเข้าไปจูบเว่ยอิงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ให้เว่ยอิงได้ทันตั้งตัว มือหนาดึงเว่ยอิงให้ขยับเข้าใกล้ตนอีกมือพลางลูบคลำที่แก้มนวล เว่ยอิงไม่ได้ขัดขืนอันใดเขารับลิ้นของอีกคนที่เข้ามาตักตวงน้ำหวานในปากของตน ด้วยความโหยหาไม่คิดเลยว่าการที่ได้รับจูบจากว่างจีจะรู้สึกดีถึงเพียงนี้มันดีจนตอนนี้ร่างกายของเขาอ่อนระทวยไปหมด หากรู้ว่าดีเช่นนี้เขาคงยอมว่างจีไปนานแล้วแต่น่าเสียดายคนที่ได้รับความรู้สึกนี้กลับเป็นจ้านจ้านก่อนไม่ใช่เขา เมื่อคิดได้เช่นนั้นเว่ยอิงจึงผลักว่างจีออก พอได้แล้ว สองมือเว่ยอิงยกขึ้นมาเช็ดปากก่อนจะถามว่างจี ว่างจี เจ้าทำเช่นนี้กับข้าเพราะข้าคือเว่ยอิงหรือเพราะเจ้ากำลังคิดถึงจ้านจ้านกันแน่ วังจีเงียบเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขารักใครอยู่กันแน่ วังจีเจ้าไปลืมคนคนนั้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาแสดงความรักกับข้า พูดจบร่างบางก็ลงจากหลังคาและกลับเข้าโรงเตี๊ยมไป วังจีคิดหนักยามนี้เขารักทั้งสองคนหากจ้านจ้านกลับมาเขาก็ยังรัก หากยังเป็นเว่ยอิงอยู่เขาก็รักเช่นกัน ภายในใจช่างสับสนวกวนยิ่งนักหากบอกว่ารักทั้งคู่ ก็กลัวว่าอีกคนจะน้อยใจเป็นเช่นนี้แล้วจะทำเช่นไร วังจีเดินกลับเข้าห้องมาก็เห็นเว่ยอิงนอนตะแคงหันหลังมาให้ สองเท้าวังจีก้าวเข้ามาเขาวางกระบี่พิงไว้ข้างเตียงบนหัวนอนจากนั้นก็นั่งลงถอดรองเท้าก่อนจะเอนตัวนอน วังจีรู้ว่าเว่ยอิงยังไม่หลับจึงได้เอ่ยบางอย่างขึ้น เว่ยอิง กลับกูสู่กับข้าเถอะนะ ข้าจะพาเจ้าไปที่ถ้ำเหมัน ไปหาหลานอี้ เว่ยอิงรีบถามกลับโดยที่ไม่ได้หันกายมา หลานอี้ ผู้ที่สร้างสายพิณพิฆาตนะหรือ อืม ทำไมข้าต้องไปหาหลานอี้กับเจ้าด้วย ข้าไม่ไปหรอก วังจีนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยประโยคต่อไป ท่านหลานอี้อาจช่วยเจ้าได้ ช่วยอะไร ไม่ต้องมาช่วยอะไรข้า ข้าไม่ได้มีอะไรให้ช่วยเสียหน่อย เจ้าไม่อยากอยู่ในร่างนี้อย่างถาวรหรือ เจ้าว่าไงนะ เว่ยอิงตกใจและดีดตัวลุกนั่ง พร้อมกับหันหน้ามาหาวังจี แน่นอนว่าต้องอยากอยู่ในร่างตนอยู่แล้ว ใครจะอยากให้คนอื่นมาใช้ร่างของตนกันล่ะ กลับกูสู่กับข้านะ แล้วไหนเจ้าบอกว่าไม่อยากเป็นเซียนตูไง หากกลับไปแล้ว แล้วข้า เว่ยอิงลังเลไม่ยอมพูดต่อ ความในใจคือหากกลับไป แล้วเว่ยอิงจะเป็นยังไงต่อ เพราะถ้ากลับไปวังจีก็ต้องรับตำแหน่งเซียนตูต่อมาเว่ยอิงคงไม่สามารถยืนข้างกายวังจีได้ แต่หากยังดื้อที่จะอยู่ด้วยกัน วังจีอาจจะต้องเดือดร้อนเป็นแน่ วังจีขยับกายลุกขึ้นนั่ง หันหน้าห้อยขาออกมาข้างเตียง เว่ยอิงรีบขยับก้นตามมาและนั่งอยู่ในท่าเดียวกัน เว่ยอิงนั่งเงียบๆรอฟังคำพูดจากวังจี เว่ยอิง ข้าต้องการเจ้า เช่นนั้นข้าอยากให้เจ้าอยู่ในร่างนี้ไปตลอดกาล แล้วเจ้าคิดว่าข้าไม่อยากอยู่ในร่างตัวเองหรือ แต่หากไปกับเจ้า แล้วต้องเกิดปัญหาตามมาทีหลัง ข้าเลือกไม่ไปยังจะดีสักกว่า เว่ยอิงคิดในใจ วังจีคงตัดสินใจแล้วสินะว่าจะเลือกใคร แต่หนทางที่เขาเลือก มันช่างยากลำบากยิ่งนัก เว่ยอิงคิดอยู่นานกว่าจะตัดสินใจได้ก็กินเวลาไปมาก จนวังจีหลับไปแล้ว เว่ยอิงหันมามองวังจีที่หลับอยู่ เขายิ้มเบาๆก่อนจะเอ่ย หลับไปเสียแล้ว เช่นนั้น ข้าจะรอบอกเจ้าพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ฟ้าสาง วังจีตื่นตั้งแต่ยามเหมา เขาจัดการตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อย และนั่งดีดฉิน เพลงฉินอันไพเราะบรรเลงในยามฟ้าสาง กลิ่นหอมอ่อนๆจากกำยานทำให้เว่ยอิงหลับสบาย แต่น่าแปลกนัก คนที่ฟังเสียงฉินแล้วหลับแบบนี้ ไม่น่าจะใช่เว่ยอิงตัวจริง ใช่แล้ว จิตของเว่ยอิงหายไปเป็นจ้านจ้านที่อยู่ในร่างนี้ในยามนี้ ยามเฉินแล้วจ้านจ้านยังไม่ตื่น วังจีจึงหยุดดีดฉิน แล้วมาปลุกคนที่นอนขี้เซาอยู่บนตั่งนอน เว่ยอิง ยามเฉินแล้ว วังจีเขย่าตัวเว่ยอิงเพียงเล็กน้อยจันจ้านลืมตาตื่นก่อนจะเอ่ยประโยคชวนงงกับวังจี อืม วังจี ให้ข้าได้นอนอีกหน่อยไม่ได้หรือ เมื่อคืนเจ้าก็ทำกับข้าทั้งคืน แถมยังมีล้างหน้าไก่แต่เช้าตรู่อีก จนข้าแทบจะไม่ได้นอน เพราะงั้นข้าขอนอนต่ออีกหน่อยนะ เมื่อคืนข้ากระทำอันใดหรือ แล้วล้างหน้าไก่คือสิ่งใดกัน วังจีที่ดูเฉลียวฉลาดยามนี้กลับดูเซ่อๆไปเสียได้ คำศัพท์แปลกใหม่นี้ เขาเพิ่งจะเคยได้ยิน อะไรกัน เจ้าความจำเสื่อมหรือไร หรือต้องให้ข้าทวนความจำให้เจ้า วังจี ยืนนิ่ง แต่ในใจกำลังใช้ความคิดอยู่ ร่างบางขยับตัวลุกคุกเข่าอยู่บนตั่งนอน สองมือประกบเข้าแก้มวังจี ที่ตอนนี้ยืนงงอยู่ข้างตั่งนอน จานจานดึงให้วังจีโน้มตัวลงมาหาตน ก่อนจะประกบจูบให้อย่างบางเบา วังจีเข้าใจว่าเว่ยอิงคงนอนไม่หลับ เพราะเรื่องที่ตนลอบจูบเว่ยอิง ตอนที่อยู่บนหลังคาเป็นแน่ แต่เขาคิดผิด วังจีรีบจูบตอบกลับไป เพียงครู่เว่ยอิงก็ถอยออก วังจี วันนี้เจ้าจะพาข้ากลับกูซูใช่หรือไม่ วังจีเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนหน้าเว่ยอิงยังยืนกรานที่จะไม่ไปกูซู แต่พอตื่นเช้ามาก็ชวนไปกูซูซะงั้น เว่ยอิง เจ้ายังปกติดีอยู่ใช่หรือไม่ อืม ใช่ ถามทำไมหรือ ตอนนี้เจ้าคือคนที่มาจากอนาคตคนนั้นใช่หรือไม่ วังจีข้าก็อยู่ในร่างนี้มาตั้งนานแล้วนี่ ยายถึงจำกันไม่ได้ หรือว่าเว่ยอิงตัวจริงกลับมาเจ้าถึงได้สับสน เป็นเจ้าจริงๆด้วย วังจีบ่นพึมพำคนเดียว ร่างบางได้แต่เลิกคิ้วสงสัย เขางงกับการกระทำของคนตรงหน้า แต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไร ตลาดที่ตีนเขากูซู ทั้งคู่เดินทางกันเป็นเวลานาน ในที่สุดก็มาถึงเขตของหวินเซินปู้จื้อชู นี่วังจี เจ้าซื้อผลไม้ตากแห้งพวกนั้นให้ข้าที ข้าอยากกิน จานจานยิ้มแย้มแจ่มใส แต่วังจีกลับหม่นหมอง เห็นท่าทีดังนั้น จานจานจึงเริ่มสงสัย ดูท่าเว่ยอิงตัวจริงคงจะกลับเข้าร่างนี้จริงๆสินะ ท่าทางเขาถึงได้ดูแปลกไปอย่างนี้ จานจานคิดไปพลางหยิบผลไม้ตากแห้งกินไปพลาง ร่างบางนึกสนุกคิดอยากจะแกล้งว่างจี จึงอยากลองทำท่าทีว่าตนคือเว่ยอิงตัวจริง หลานว่างจี ข้ากลับมาแล้ว จันจ้านหันมาพูดพลางมองหน้าว่างจี ดวงตาว่างจีเบิกกว้าง เมื่อคนตรงหน้าดูเหมือนจะเป็นเว่ยอิงตัวจริง เขารีบก้าวเท้าเข้าไปหาเว่ยอิงทันที เว่ยอิง เจ้ากลับมาแล้วหรือ ใบหน้านิ่งยกยิ้มมุมปาก แม้จะไม่ใช่ยิ้มกว้าง แต่ยิ้มแค่นี้จากว่างจีก็หาชมได้ยากนัก <laughs> ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เจ้าของร่างคงจะกลับมาหาเจ้าจริงๆด้วย <laughs> ฮ่า เจ้าโดนข้าหลอกแล้วล่ะว่างจี <laughs> จันจ้านยกมือปิดปากหัวเราะชอบใจ นี่เจ้าหลอกข้า วังจีคว้าข้อมือจันจ้านที่กำลังปิดปากหัวเราะ และบีบแรงมาก จันจ้านเจ็บจนร้องเสียงหลง เอะวังจีข้าเจ็บนะ ดูท่าทาง คุณคงจะคิดถึงเว่ยอิง นี่คุณคงจะลืมฉันไปแล้วสิ ถึงได้ทำกันแรงขนาดนี้ แต่มันก็ไม่แปลก เรามาจากอนาคตนี่นะ แม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในร่างคนรักของเขา แต่ว่าเราก็มีอะไรกันไปแล้วนี่ นี่เขาไม่คิดที่จะรักเราบ้างเลยหรือไง แล้วไหนตอนนั้นบอกว่ารักเราไง ผู้ชายมันก็เป็นซะอย่างนี้ ในขณะที่จ้านจ้านกำลังคิดวุ่นวายอยู่ในหัว วังจีได้ปล่อยมือจากแขนเรียว และเดินไปแล้ว ส่วนจ้านจ้านก็ยังยืนนิ่งอยู่ พลางเอามือลูบแขนตรงที่โดนบีบ เมื่ออีกคนไม่เดินตาม วังจีจึงเดินกลับมาแล้วจูงมือบางให้เดินไป อะววังจี เดินดีๆ โตแล้วอย่าให้ข้าใช้กำลัง เขายังโกรธอยู่ นี่วังจีลืมจ้านจ้านไปแล้วจริงหรือ หรือเพียงแค่บอกว่าต้องการเว่ยอิง เพียงเท่านั้นก็ลืมจ้านจ้านไปเลย เมื่อยามที่เว่ยอิงอยู่ในร่างตน วังจีก็มักจะมองเห็นรอยยิ้มของจ้านจ้านโผล่เข้ามาในใบหน้าเว่ยอิง และยามที่จ้านจ้านอยู่ในร่างเว่ยอิง วังจีก็มักจะเห็นดวงตาที่แสนเศร้าจากร่างนี้ ทุกอิริยาบถของเว่ยอิงกับจ้านจ้านมันทับซ้อนกันอยู่ในร่างเดียว แต่เมื่อวังจีเลือกเว่ยอิงไปแล้ว วังจีจะแน่วแน่และไม่เปลี่ยนใจเป็นอันขาด เว่ยอิงสามารถกลับเข้ามาอยู่ในร่างนี้อย่างถาวรได้จริงหรือ เขาตายไปแล้วนี่ แต่หากจะบอกว่าสามารถกลับเข้าร่างได้อย่างถาวรนั้น มันก็ไม่แปลกขนาดตอนนี้เขายังสามารถไปไปมาๆได้เลย เช่นนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่เว่ยอิงสามารถกลับมาได้อีกครั้ง และในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงถ้ำเหมัน โดยที่วั่งจียังไม่ได้ขออนุญาตจากท่านอาของเขา วังจียอมทิ้งจ้านจ้านเพื่อที่ จะรับเว่ยอิงกลับคืนมา ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ตอนแรกเดียก็ตกใจนิดหน่อยที่ยอด การดูยอดเรตติ้งมันตกลง แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่า เป็นเพราะว่าจ้านจ้านเป็นผู้หญิงทำให้คนดูคนฟัง รู้สึกแปลกๆเพราะมันเป็นเหมือนชายหญิง แต่เรื่องนี้เดียแต่งจบไปนานแล้ว ก็เลยต้อง ในเมื่อมันเอามาลงแบบนี้แล้วเดียก็เลยต้องพากให้มันจบอ่ะเนาะ เดิมทีมันมียี่สิบเอ็ดตอนแต่ตอนนี้เดียเอามันมารวมกัน แล้วก็ ลดมันย่นมันลงมาจนเหลืออยู่สิบสองตอนแล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสองตอนนะคะโดยประมาณ แล้วเดี๋ยวเดียก็จะรีบพากลงให้จบแล้วจะต่อเรื่องใหม่ให้ ส่วนเรื่องใหม่ก็น่าจะดีกว่านี้นะคะเพราะว่าเป็นแนวมาเฟียซึ่งก็เตรียมเอาไว้แล้วแหละ แต่ก็อยากจะเขียนเพิ่มอีกเยอะอยู่เหมือนกันเพราะเดียก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เดียมีนัดฉีดวัคซีนก็เลย มาอัพเร็วหน่อย ไม่รู้ว่าหลังฉีดมาแล้วอาการจะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะได้มาอัพไหมก็ยังไม่แน่ใจ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนเอาไว้ก่อน <laughs> เผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้มา เดี๋ยวทุกคนจะรอนะคะ งั้น อี พี นี้เดียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า